จบข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องเพตรานฤมิตเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ ปัญญวาพุทธิสัมปันโน ควรเป็นคนมีปัญญาประกอบด้วยความรู้
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับเราไปดูเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ในเปรูครับที่พยายามจะนำจระเข้ไปตรวจสุขภาพนะครับแต่ว่าเจ้าจระเข้ซึ่งเป็นสัตว์ดุร้าย ก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือง่ายๆครับเจ้าหน้าที่จึงต้องใช้กำลังทั้งฉุดลากแล้วก็ดึง จนในที่สุดสามารถนำพวกมันไปตรวจสุขภาพได้สำเร็จ เพื่อจะประเมินสุขภาพแล้วก็ดูแลมันต่อไปนะครับลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ